โอ้ยเพื่อนตื่นได้แล้ว
โอ้ยใครถ่ายอ่ะ อย่าถ่ายได้ปะ
มือมึงค่ะ เฮ้ยตื่นมาลิปก็อยู่ในมือเลยเหรอ บ้าจริง
โอ้ยอะไรวะ มันอยู่ในสายเลือดปะแบบถือกล้องไว้เลยคือหลับอยู่นะ <laughs> น้ำตาล
อะไรน้ำตาล น้ำตาลเหรอ นู่นค่ะน้ำตาลในสายเลือดค่ะฉี่ออกมาเป็นคำว่ามิตรผลได้เลย ตอนนี้เราน้องแนทอยู่นะคะ
ตอนนี้เรารอน้องแนทอยู่นะเราอยู่ตลาดกินซ่ารังสิต
ลังสิต
และวันนี้ก็เป็นงานแรกของบิวที่กลับมาจาก
อุตรดิตถ์
นอกโลก
กลับมาจากไหนวะ
กลับมาจากไหนอ่ะคือแบบ
กลับมาจากไหนวะ
dead air นั้น
เพราะว่าก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
กลับมาจากซาอุด
คิดไม่ออก
อีนี่มาแล้ว
ี
อีนี่มันมาช้าค่ะ
มึงไม่ต้องมา bye bye ค่ะ
ไอ อีสัตว์โมจะมาช้าเนี่ยไม่รู้
อุ้ยสวัสดีครับ
เบิงเชื่อปะ
ไปได้ไหมคะ
ที่มันมาช้าเพราะว่ามันเลือกแว่นอยู่
อย่ามารู้ดิ
กูมาไม่ช้าเพราะว่า
โอ้ยอะไรนี่นั่งไม่ได้เลยกระโปรงกระเป๋า
กูมาไม่ช้าเพราะเรื่องแต่เมื่อคืน
กู
ไปค่ะ
นี่จัดกระเป๋าตั้งแต่เมื่อคืนนะจัดตั้งแต่เมื่อคืนเลยกับพี่บัมว่า
กระเป๋าอะไร
สวัสดีครับ
จะได้ไม่ต้องแบบ รีบตื่นสุดท้ายคือไม่ได้นอนนะ
เวลคัมค่ะว้าว ไปกี่วันคะเนี่ย
ไหนบอกว่าชุดเดรสสีแดงพร้อมออกงาน
ก็บอกว่าชุดเดรสสีแดงไงบอกหนูว่า เธอมันเข้าไม่ได้ กระเป๋าหนักนิดนึง
ถึงที่พักแล้วจ้า ลิฟต์แคบมาก สุดๆ
เอาไปไหนมาจ้าไปไหนมา เลยลูกผิวเข้มเลย
202
คุณนายไม่เจอกันนานเลยแต่งตัวแรงเหมือนกันนะเนี่ย
209
ห้องไหนครับ วันนี้ก็มองหา
ถึงแล้วที่พักของเรา
ว้าวเลขสอง ว้าวเตียง
อ๋อ
จะทะเลาะกับประตู
อ๋อ ทะเลาะกันโอ้ยน่ารักเลยนะ
เฮ้ยลงล่างมาก สุดๆที่นี่ดีสุดแล้วตั้งแต่พักมา
แท้แด ซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคนขวามือเป็นห้องน้ำ ประมาณนี้เลย ห้องน้ำ คือแบบ น่ารักอ่ะ
ข้างหลังวิวสวยมาก ข้างหลังวิวสวยมากอยากให้เห็น
ไม่อยากเห็น
มาดูหน่อย
<laughs> อันนี้เป็น เตียงคู่
เดี๋ยวจะเปิดรูปวิวข้างหลังเรา
ห้องน่ารักมาก ประมาณนี้เลย
แต่งหน้าปุ๊บคือถ่ายเลย
แต่งหน้าตัวเองเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมชะนีกัน บาย
ไปไหน
ไปแต่งหน้าทำผมชะนี
แต่ว่าก็ไม่ได้เต้นนะก็แต่งหน้าทำไม
ฉันก็แต่งหน้าไปงานสิ ไปเลยหมุนไป อีก ทำผมเสร็จแล้วสองสาว หมุนหมุนหมุน
หมุน
โอเค สวยนี่ ก้มหัวดู โอเค
จะข้ามไปฝั่งโน้น นางก็แบบว่า
ได้เวลาเดินทางไปงานแล้
ไปเกาหลีเหรอ
วว้าว
เฮ้ยเขาลงเป็นตุ๊ดปะ
เฮ้ยทำไม
ถ้านำทางอ่ะ
คนนี้หน้าแปลกๆ
สวัสดีครับ ผู้ชายแท้ครับไม่เป็นตุ๊ด
ใช่หรอ
อุ๊ยเหมือนผู้หญิงมากเลย
พี่บาม
พี่โบทำไมแต่งตัวโป๊ขนาดเนี้ย
มาดูสามสาวเดินมาพร้อมกัน
ตัวโปมาก
ไม่ได้
อ่ะไหนขอดูทรงผมทุกคนหน่อยเร็ว
โอ้พี่อุ้ยเป๊ะมาก
เกาหล
เห็นยัง
ี
ใช่พี่ทำไมเนี่ย
ฮะ
ใช่พี่หรอ
ผมจริง
เอ้ย เฮ้ยเราต่อ
ไม่
อ่ะนางลงจากรถ
ตอนแรกเราขึ้นไปแล้ว
พี่โบขอดูข้างหน้าหน่อย
เรามันไม่อยู่
กูเลิศ
เพื่อแล้วนางก็ข้ามถนนกลับมาขึ้นรถตัวเองแล้วยูเทิร์นกลับมาหาแก
มีน้ำใจไง
ทาปากแล้ว
ที่ฝั่งนี้ เสร็จแล้ว
เราประสบการณ์ซาอุ
หน้าเสร็จผมเสร็จแต่เต้นได้ไหมอีกเรื่องนึง
มันใกล้จังเลยอ่ะ แคทเธอรีนยิงมัน
<laughs>
โอ้
ทำไมแสงหน้ากูเยอะกว่าเพื่อนวะ แบบผม อันนี้อะไรวัดอุณหภูมิเหรอตรวจปี๊ดคุณเป็นโรคประสาท
อืม คุณเป็นปอบ ตอนนี้เราอยู่ที่งานกันแล้วนะ แล้วก็ มีการซ้อมกันนิดนึง ใช่
เป็นมีความนะ แต่ผู้ชายเขาจะอยู่กลางเรา
ต้อง ห่างเหมือนเดิม
เนื่องจากบิวเพิ่งกลับมาไม่ได้เต้นนานถึง6 เดือนก็เลยซ้อมให้บิวนิดนึง
โอ้ยน้องบิวมา
สวัสดีค่ะคุณบอลลูน
สวัสดีค่ะดิฉันเพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งเข้ามาวันแรกของฉันก็มาวันแรก อ๋อดีใจอ่ะน้องบิวหายไปนานมากไปทำอะไรมา6 เดือนลูก
ไปอยู่ซาอุดิอาระเบีย
โอ้ไปทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ใช่เสร็จแล้ว
เรา
จะรวยแล้ว
น้องโบเหมือนเดิมน้องบิวเดิมอันนั้นใหม่ อันนี้เก่าแล้วเก่า
เก่าแล้วแก่แล้วด้วย โอ้ยมา มึงที่ถ่ายลงมายัง
ไม่รู้เหมือนกัน
1, 2 3 1 2 3อีกท่าหนึ่งค่ะ
โอ้ยทำแล้วท่าเนี้ย แล้วนิ้วไม่สวยอ่ะ
หน้ามากกว่าไหม
มันก็แค่หลุมให้ ตึงหัวมาก เหมือนมีคนอยู่บนหัว ทำผมแน่นมาก แน่นมากที่สุดฉีดสเปรย์นึกว่าสงกรานต์ นี่ อันนี้ไม่ใช่รอนเปียกนะคะหัวเปียกค่ะสเปรย์กระป๋องนึงเนี่ยใช้ได้งานเดียว ฉีดขนาดนี้เอาสายยางมาเถอะ นึกว่าหลวงพ่อพรมน้ำมนต์
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเราจะมีโชว์บ้านน้ำ3 รอบด้วยกันแล้วก็อยากจะฝากเชิญชวนนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่บริเวณรอบๆเขื่อนภูมิพลแห่งนี้นะคะเดินทางมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าเรามีทั้งการ
ไป
อันนี้น่าจะได้แล้วแหละเนี่ย
ก็อยากให้เธอนั้นดูให้ดี ว่าคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ตัวฉันมัวแต่เดาบอกกันมาเบาๆว่าอันที่จริงก็มีใจ คนเดียวลำพังอยากลำพังจะทำงาน ที่อยู่คนเดียวมันอะไรก็หนักหนา เวลามันแสนยากทำไมจะทำงาน ก็คิดแต่เรื่อง หากไม่โดนมารบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ให้เธอมาต้องตามรู้ไหม หากตั้งใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน พร้อมกัน สาวตาเกลือเข้ามาแพ้เรื่องใหญ่แต่งตัวมันเป็นเจ้านายแต่อยู่ฝ่ายให้บริการเดินทางมาจากบ้านนอก เหนื่อยห้ามท้อหน้างอเงินบ่ออกต้องทำใจให้กันบอกไม่ออกใจสายซ้อนแอบร้องไห้ในห้องน้ำแต่โดนทำน้ำใจเคยคงคนจนและบ่มีทุกอย่างซ่อนอารมณ์หลังรอยยิ้มมา ยามเศร้าบ่ให้ตกเศร้าทำหน้าที่บ่ให้ตกใจรับใช้จึงได้รับตังต้องใช้กำลังทุกงานที่ทำเป็นตามมังกรกินแดงใส่แดงในชุดงามตามหาตามหาตามฝันที่เดินเอาทางทุกตำแหน่ง เก็บใจ อดออมทุกวันทุกอย่างของใช้ภาษีนอกทางที่ท้องมีตังส่งให้ทางบ้านสังคมจึงเคยเห็นใจต้องเรียนจบจึงเคยคิดกันฟังเพลงลูกทุ่งที่ใจก้าวผ่านมันบ่มี จังไหนจังไหนจังไหนจ้า ยามเศร้าบ่ให้ตกเศร้าทำหน้าที่บ่ให้ตกใจรับใช้จึงได้รับตังต้องใช้กำลังทุกงานที่ทำเป็นตามมังกรกินแดงสายแดงในชุดงามๆตามหาตามหาตามฝันให้เดินเอาทางทุกตำแหน่งนะ เก็บใจ อดออมทุกวันทุกอย่างของใช้ภาษีนอกทางจึงท้องมีตังส่งให้ทางบ้านสังคมจึงเคยเห็นใจต้องเรียนจบจึงเคยคิดกันฟังเพลงลูกทุ่งที่ใจก้าวผ่านมันบ่มีตังฟังเพลงลูกทุ่ง ใจก้าวผ่าน วัยรุ่นตา วันนี้มีหลายรุ่นมากที่มาให้กำลังใจนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นทั้งหมด รุ่นไหนก็ไม่รู้อะ หางเครื่องช่วงพระ สาวนักเรียนม.ต้น หลบหนีภัยความจน กระโดดขึ้นบนเวที เรียนคุณครูประจำชั้น ก็สิครูสั้นอย่างนี้ ที่ไปโรงเรียนบ่มี ต้องหาเวทีเข้า ศิลปินจำเป็น รับตาแล้วเต้นเต็มที่ จำท่าเต้นจากทีวี หากยังบ่ดียังมี เป็นดาวประจำหลังซุ้ม แต่ชีวิตจริงติดดิน แต่ตั้งค่าตัวพอกิน เป็นศิลปินจำเป็น ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว มีด้วย เราเต้นมาต้นลูกหลานคนจนชาวนาขอร้องสายตาคนหน้าเวทีอยากทุกสนภาษาตาดื้อขอร้องยังวงผู้สาวมาต้นก็โดนคู่หักแห้งดาวเต้นมาต้นก็โดนคู่หัก แดนเซอร์ช่วงดาว เส้นทางดาวบนถนน ถ้าการพยายามติดเธอ เก็บตังค์ไว้เติมยามขาดแคลนขอบคุณคุณครูประจำชั้น ที่บอกเป็นกันเหตุเดิน ผู้สาวมาต้นออมแดง รับใช้แฟนๆอย่างตั้งใจ เอาเซอ เอ้ย เราเต้นมาต้นลูกหลานคนจนชาวนาขอร้องสายตาคนหน้าเวทีอยากทุกสนภาษาตาดื้อขอร้องยังวงผู้สาวมาต้นก็โดนคู่หักแห้งดาวเต้นมาต้นก็โดน แดนเซอร์ช่วง เส้นทางดาวบนถนน เพราะการพยายามติดเธอ เก็บตังค์ไว้เติมยามขาดแคลนขอบคุณคุณครูประจำชั้น ที่บอกเป็นกันเหตุแดง ผู้สาวมาต้นออมแดง รับใช้แฟนๆอย่างหัวใจ ยามสาวมาต้นออมแดง ต้องเข้าใจ
ที่จะมาให้กำลังใจนะคะนานมากกว่าจะได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้กับทุกท่านได้ฟังที่นี่นะคะประทับใจมากค่ะตั้งแต่และทีมงานนะคะหวังใจไว้ว่าโอกาสหน้าคงจะได้กลับมาที่นี่อีกนะคะอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงไทยพอที่หน้าทุกคนบริยาเรามาเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ